ครับคุณผู้ชม วันนี้เรามาอยู่ในเกมโปเกมอนนะครับ อันใหม่เปล่าไม่รู้อะผมเพิ่งเล่นก็เลยคิดเอ้ย เอิม เออ เออ น่าจะมีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วย วันนี้เรามาอยู่ในเกมโปเกมอนอยู่กับ Mell แคตเตอร์ทีวีนะครับ อ่า เราจะมา เล่นโปเกมอนอันใหม่ เป็นเป็นอันใหม่เปล่าไม่รู้อะ ไปไปเราทำกันก่อน มี quest ให้เราทำ ก็เหมือนโปเกมอน ว้าว อะไร จะเออเอ้ย อะไร จะเออคือ ว้าว ว้าว อุ้ยมีท่าพ่นไฟมาด้วย เฮ้ย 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 อันนี้เราต้องซื้อมาไว้นี้ มันจะได้ไม่เกะกะ โอเค อือหือ ว้าว นุ่นโดน อืม อะไรอะ รอ รอบดูไป โปเกมอนคืออะไรวะ คืออันนี้ภาคนี้มันจับได้ไหมอะ อยากรู้อะว่าจับโปเกมอนได้เปล่าอะ ถ้า ถ้ารู้ก็ฝากคอมเมนต์มาด้วย อ่า คืออะไรอะ โอ้นป้าบ โอ้ย ตัวสกุตตี้โจมตี ว้าว อ่ะนะครับ น้องเรียกเมื่อกี้ เดี๋ยวโจมตีไปทาซิลดีกว่า อือ แล้วก็นี่แหละ นะครับ <coughs> คือผมก็ไม่รู้มาก เดี๋ยว เดี๋ยวผมตัดคลิปไปดูเขาก่อนนะครับ โอเค เราก็ไปดูมาแล้ว นะ ผมดูแล้ว จับได้ รู้หมดแล้ว รู้หมดเลย รู้หมดละ ดูแป๊บเดียวก็รู้ รู้แป๊บเดียวก็รู้ละ รู้แป๊บเดียว โอเค จับได้ ให้มันยังไปโรบิภาคอื่น มันมีแค่โรบิภาคสอง แถมยังเจ๋ง คือบอลมันไม่อะไรเลย มันไม่เหมือนมอนสเตอร์บอลอะ คือจับแล้วมันเป็นอะไรไม่รู้อะ แต่ต้องรอไปรูบิภาคอื่นๆรีเวลเยอะๆ ค่อยดู